แค่นี้ก็พอแล้วมาประตูสวรรค์มาภูเขานี่ก็โอ้โหนี่ก็3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ถึงว่ามันก็เหมือนที่แม่มัน
อ้า ย
ใช่ไหมภูเขาหินอะ
โอ้ย
ไอ้เด็ก
หวาดเสียว
ที่ใน
ไอ
อวตารที่แม่คอยจะบอกไว้เห็นไหม
โอ้ ย โอ้
ได้
เหมือนกัน
ย
เดี๋ยวใช่ไหม เราก็มอง จะเล่น
นั่นแหละ
เล่น
ไม่อย่าหวังอย่าหวัง
หัวใจวายไปเลย
อย่าหวังไม่อย่ายุ่งเลย
โอ้ย my god แล้วก็สวยเนาะ โอ้ยสวยมากๆเลย สวยมากๆสวยมาก
เมืองเขายังป่าไม้ยังหนาแน่นเลย
เออ
บ้านเราแล้วเขาหัวโล้นหมดแล้ว
เขาว่าเขา
ล้วนก็ร้อน
เรา ลงสื่อ ที่ไปเที่ยวกันบ่อยปะเนี่ยแก๊งเนี่ย
ก็ปี
ๆไม่ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกที่มาครบห้าคนอย่างนี้
เออ
ก็แยกๆกันไปบางทีก็ไม่ได้บ้างเวลา
แล้วเที่ยวเมืองไทยอะ
แต่มันมีทัวร์หลัก
ชอบ
ให้ไปปูซาน 1,500
ใกล้ เมืองไทย
เหรอ
ใช่
แม่อยากแม่เขาชอบเมืองไทยแม่เขาจะให้จัดเมืองไทยเมืองไทยของเขาอยู่นั่นแหละ
อ๋อเหรอ แต่ลงไปได้ป่ะ
โอ้ขึ้นไปข้างบน โอ้ขึ้นด้านบนไป
สองวันก็อยากเที่ยว
4 วัน